ลองซื้อฟรีเกมเชื่อผม มาดิฟรีเกมอ่ะ6ตัวไปเพื่อน6ตัวไป6ตัวไป เสียดายเครดิตฟรีทุน30ถอน400โอ้โหเจมโคตรหมานอ่ะจริงๆนะ เจมหมานมากเลยครับคนดูคิดเอาแล้วกัน ใครอยากเป็นผัวเจมทักหลังไมค์ครับ รอบแล้วเครดิตไม่ได้เมินเฉยโว้ยขออภัยด้วยครับขออภัยใครที่ยังไม่ได้นะครับนะจบไลฟ์สดนี้แจกเลยครับ เอารอบนี้ก่อนแล้วกันนะรอบนี้ก่อนเหมือนจะลงท้ายด้วยคำว่าว่างเปล่า ซัด มาดิไม่มีหรอกคำว่าว่างเปล่าเจ๊เจ๊สวย เจ๊เจ๊ เจ๊โอ้โห สมัครตรงไหนสมัครอะไร สมัครอะไรครับคุณดูเขียวมาเขียวเขียวโอเคมา เสียงเป็นอะไรวะเฮ้ย ก็เสียงเป็นแบบนี้ไงครับ รับไม่ได้เหรอ ตอนนั้นเราก็ มีความหลังให้กันอยู่นะครับสมัครสวัยแก๊กไอ้เหี้ย ไม่ขายให้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ซัด
Chupapi muñeño.
แตกเฉยว่างเปล่าไอ้สัตว์ว่างเปล่าเจ๊เจ๊ อู้ เจ๊มาเพื่อนมาไงต่อคุณ20โอ้ ให้ตายเถอะโรเบนอันนั้นเสียงหล่อ อาการหนักนะรู้ยังไอ้เหี้ยหนักก็มาซื้อไม้หนึ่งไหม ซื้อไม้หนึ่งไหมถ้าไม่มาก็เปลี่ยนเกมนะครับน้องๆเชื่อผมยังลองเชื่อผมยัง เหี้ยตอนมันได้มึงก็บอกว่าเชื่อมึงยังนะตอนไม่ได้มึงก็เงียบ ซัดเขียวเขียว
อุ้ยมาดิ คูณ8แล้วว่ะดอกแล้วคูณ8เลยว่ะตกปลาภาค2เลยจัดให้นะครับบวกไม้นี้ก่อนไหมบวกสัก3-4 K ไปเดี๋ยวไปตกปลาให้เจมเร็วเร็วสาวทำเร็วเร็วเดี๋ยวมาทำเสียงหล่อเหมือนพระเอกหนังอินเดียเลย อินเดียมันเสียงหล่อด้วยเหรอวะครับเค มาเสียงในฟิล์มนะโอ้ยเครดิตฟรีต้องทำไงเฮีย รอดูไลฟ์สดจบครับถึงได้ครับเครดิตฟรีครับเอาไปเล่นไงครับ เอาไปเล่นไงครับหรือเอาขึ้นที่ก็ได้ตกเบ็ดให้หนูหน่อยได้ครับเจมครับ ดอกท้ายเจ๊เจ๊เจ๊โอ้ยอย่าขาดทุน สวัสดี14คนดูนะครับนะใครที่มา
แล้วก็ถูกใจไลฟ์สดนะครับนะ ถูกใจไลฟ์สดนะครับมา ไม้นี้มาสุดท้ายนะครับเปลี่ยนเกมนะ เขียวมาเขียวเขียวเจ โอ้โหเขียวแม่งอะไรมึงเนี่ยถูกต้องกดติดตามก่อนนะครับถึงจะคอมเมนต์ได้เด้อ สัตว์ คิวมาคิว อะไร ไม่จะปานนั้น สาวท่าม อย่าอีตาย10 10เจเจโอ้ไม่มีสักตัวไม่มีเหี้ยอะไรเลยเจ้าค่ะ ดอกนี้ช่วยชีวิตกูเขียวมาเขียวอุ้ย เย็ดแม่ถ้าเขียวมาเลย ช่วงต้นเดือนทำโอช่วงนี้ว่างแล้วอ๋อมีได้ล่ะเจ๊ไม่ค่อยมาดูฝากกดสแวักแก๊กให้บักภาคเข้ามานะครับ ฝากกดสแวักแก๊กให้กูด้วยครับไอสัตว์สวักซับตะไคร้เฮีย ที่ผ่านไม่ใช่อะไรเพียกับเพื่อกลับมานอนเนาะแน่นอนครับคนเราเหนื่อยก็ต้องพักมานอนพักผ่อนนะครับไม่สนใจนะครับนะ ล็อกยูดว่ะเฮ้ย อาการเจ็บคอกูเริ่มกลับมานะครับทุกคนนะกูจะไม่ได้ล็อกยูดให้พวกมึงดูอีกแล้วนะ ให้ตายเถอะโรบิน ให้ตายเถอะโรบินคิวมาคิวคิวสองแถวเลยโอ้โหสวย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  ทำ20 วันติดบกภาคไม่ได้หยุดโอ้โหเหนื่อยแย่เลยครับนะเหนื่อยแย่เลยครับสู้ๆแล้วกันครับผมนะแตกไหน แตกไหนหรือเปล่า โอ้โห เครียดโอ้โหแตกในครับน้องๆ มีเทมหาใช้เฮโมวิทเม็ดยา3ชั้นซัด วันนี้เกือบกัดกับหัวหน้างานแล้วพี่เอ้ย หัวหน้างานเป็นไรครับ แตกอะไรหรือเปล่า โอ้ย ว่าวแน่ว่าวแน่ลองว่าวไอ้เหี้ยลองว่าว ลองว่าวไอ้ซัดลองว่าวนะ ในคลิปไฮไลท์เซฟเดี๋ยวกูเอาคลิปนี้ครับลงนะ พยนงานโอมาให้ทำโอ้แม่งใช้คนดูโก ไปบอกผู้นี้ลาออกนะครับหาผัวอยู่ไร่สดดีกว่า คุณ26แล้วครับ ได้ไฮไลท์คลิปอ่ะไฮไลท์คลิปต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยคุณ26นะน้องๆสาวห้ำสรัมไปเฮ้ย คุณ26แล้วเพื่อนมึงจะอะไรเนี่ยไหลดีขนาดนี้ เขียวมา2แถวเลยโอ้โหเป็น10แทนเขียวโอ้โหเพื่อนดอกสุดท้ายขอสวยๆ 3K ไป อะไรเขียวเขียวโอ้ สวยว่ะ ทุบแล้วโอ้ โอเคนะเราเลยที่ชอบอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ไงกูปิดตัวไงปิดตัวได้ปิดตัวด้วยไง สวยว่ะไอ้เหี้ยสวยว่ะสาวถ้ำซารัมไปเฮ่นะเบ็ดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็รวย มาเฉยว่ะไอ้เหี้ยแตกในนะแม่ง อีหยังนี่สิไปเร็วเตี้ยปิดเร็วแถวกูจะปิดคลิปเสื้อปิดให้อะไร ไว้ เค โอ้ยตายโรเบน ให้ตายเถอะโรเบน ให้ตายเถอะโรเบนตาโตแท้ เข้าเองแตกยับยับแม่งเห็นบอกภาคเล่นแล้วก็คันมืออยากเล่นด้วยไปเติม150 บาทอยากแตกแสน มันต้องมาแล้วนะไหมพวกเมือง แม่งโคตรมันอ่ะตอนนี้โคตรมันเลยนะสาวถ้ำนะ โคตรมันอ่ะโอ้โห บวกว่ะได้คลิปยาวขึ้นกำลังจะปิดเสือเข้าอีก ไม่กูไม่ได้ปิดไลฟ์นะครับนะกูแค่บอกลาในคลิปเฉยๆเวลากูจะไปแบบได้ออกคลิปนะ ซับ แม่เดี๋ยวกูตัดช่วงนี้เข้าไปใส่ไงคอนโด นะครับ คนละ50ไปโอ้ยรอบคนละ50คนละ30ก็พอแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับกดเลยครับถ้าไม่กดจะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับนะ10มา10 10 10 10 10 10โอ้ย มาดิ คิดมาก่อน กันเองคนละร้อย กันเองคนละร้อย แจกเงินสดไงเจมแจกทุกอาทิตย์เจมไม่ได้เลยไง โธ่โหทุน140 40 50ไปของภาคเครดิตเข้านานเข้าจังเติมนานแล้วทักไปหลังบ้านเลยครับทักไปไลน์ซีซ่าเลยเด้อบอกว่าเติมเครดิตยังไม่เข้าครับบอกงี้เด้อ นะครับ เขียวมาเขียวเขียวกูรวยเลย โอ้ยเฮ้ย น่าจบแม้เฉียด เฉียดหน้าเฉียดท้ายตลอด <laughs> ไทยพาณิชย์มันเป็นไร ตอนนี้นะครับนะใครที่มีเงินโอนอยู่นะครับแนะนำให้ถอนออกมาครับนะตอนนี้เหมือนว่าไอ้เชี่ยตู่นะครับแม่งโกงเงินประชาชนนะครับนะแนะนำให้ถอนออกมาก่อนนะครับนะถอนออกมาก่อนเด้อ เยมาเจเจ เคเคเคมาเค ถอนออกมาก่อนนะครับเงินหายไม่รู้ตัวเด้อครับใครที่ผูกบัตรเดบิตเครดิตอะไรว่าถอนออกมานะครับนะอันตรายนะครับนะเงินหายไม่รู้ตัวนะครับทางรับผิดทางธนาคารเนี่ยโอ้โหแม่งบอกเลยรับเต็มแน่มึง ปล้นไอ้เหี้ยเหมือนปล้นเลย จะได้หมุน200ธนาคารเนี่ยแม่ง ก็รู้อยู่เป็นธนาคารเขาถามในเชิงนี่บอกว่ามันมีปัญหาเลยฮาริพันธ์ไอ้หัวดอ ฟัด บักประหยัดเดี๋ยวเราตี ตู่พบทรแม่งเล่นนะสวัสดีคนดู18คนนะครับนะใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับแต่คอมเมนต์ได้ก็ต่อเมื่อกด Subscribe เด้อ นะครับแจกเว็บของอ239นะครับนะอ239นะครับคนดู โอ้โหมีเงินเริ่มขยับเบ็ดไงความหมาย มา 3,000 เปลี่ยนเกมนะเป็น50 บาท ยุดหัวปี้ แม่งเอ้ย ถ้ามันออกนะกูบอกเลยว่าโคตรรวยอ่ะ ปาร์คเขียวมาสวยเฮียมาดิ อะไรต่อโอ้โห เร็ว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  เมื่อไรไปหาลุงโอ้ไปดื้อไปสิไปก็ไปกูบอกไป ไอเฮียทูสร้างเรื่องอีกแล้วเอ้า อะไรกันเนี่ยเคียวมาได้ไหม เมท50 บาทเข้า scatter ได้ไหม ฝากแล้วได้เครดิตเพิ่มไหมได้ครับ150ใช่ไหม150ได้50นะครับ เล่นให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเอากเกิล นะครับคนดูบักปะยอยหัวโคตรโอ้ อะไรกันหาเรื่องหาแต่คุกตารางให้กูพวกมึง ซา ส่งหลักฐานเลยบอกภาครอครับรอ เม็ด50 บาทเข้า scatter ได้ไหมโอ้เหนื่อยจังเลยเฮีย ชักจะหัวร้อนแล้วนะ50 บาทเข้าครับน้องๆพรุ่งนี้มาช่องบินเนซัด กิจกรรมทำไมกดถูกใจกูก่อนไอ้เหี้ยไหลไปเอโอ้ย50 บาทเข้าไอ้ซัดเครดิตฟรีต้องทำไงบ้างนี่ถูกใจไลฟ์สดเด้อถ้ากูแจกหมื่นกูแจกทุกคนนะครับไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินเขียวโอ้ย50 บาทนะเพื่อน เราจะเกมไปด้วยกันไอ้ซัด โอ้โห bet 50นะเพื่อน ให้ตายเถอะ สาวถ้ำ ว่าไม่แจกแล้วนะ ไปได้ยากครับที่กูจะถึงมือนะแม่งคูณ10แล้วแบบดูดิ